สวัสดีครับ พบกับ Toyota Altis Corolla Altis นะครับ ปี สองพัน สิบสาม สีขาว เกียร์ออโต้ เครื่อง พันแปด เบนซินนะครับ คันนี้ราคา สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทครับ เลขไมล์วิ่ง หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน กิโล สภาพเดิมๆหมดนะครับ สวยงามนะครับ คันนี้ วิ่งสภาพ เดิมๆดีนะครับ วิ่งปกติ ไม่มีเฉี่ยวชนนะครับ คันนี้ สภาพสวยแบบประหยัดประหยัดนะครับ ติดทนนานนะครับ คันนี้ ลูกค้าสนใจจัด ไฟแนนซ์หรือซื้อเงินสดติดต่อเซลล์ผานมาได้นะครับ อยู่เต็นท์ของเบ้งครับ อยู่ซอยรามอินทรา เก้าสิบ สนใจมาดูรถได้นะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ เบาะหนังสี ครีมนะครับ สนใจมาดูรถได้เลยนะครับ